อ่าปั่นเขาพี่น้องคลิปที่แล้วเฮาพาพี่น้องมาเบิ่งเฮาเกี่ยวเขาเนาะ อ่าเนาะตอนนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่สิเว้าแน่วะเนาะ เอาเนาะตอนนี้รถกระเพาะแล้ววันนี้ เท่าไรผู้มัด
ผู้มัดบ่
โดยน้ำกัน อ่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับสองบ้านหน้าเซ่แล้วเฮาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งเฮา อ่าปั่นเขาพี่น้องคลิปที่แล้วเฮาพาพี่น้องมาเบิ่งเฮาเกี่ยวเขาเนาะสำหรับคนที่เขามาเบิ่งใหม่ก็สิแปะต้องให้ไปอยู่วันนี้เนาะเด้อว่าวันนี้แหละ ตอนนี้เฮากำลังปั่นพี่น้องเอ้ย ไปมารุนมาโซนมากันพี่น้องว่าเฮาสิได้จักสอบเนาะถึงร้อยสอบอยู่บ่เนาะตอนนี้ทีมงานผู้ว่าไทบ้านเนาะก็ได้พากันมาไอ้ ซอยกันปั่นเขาพี่น้อง เพิ่นซอยเฮาเฮาซอยเพิ่นจังซี่เนาะบ่ได้จ้างกันเนาะพี่น้องไป ปั่นแล้วกินต้มไก่เนาะเราเบียร์ไปจะพี่น้องไปมาเบิ่งด้วยกันมาสิเป็นแนวไรเนาะไป เอาเนาะตอนนี้ทีมงานทัวร์ใช่บ้านก็กำลังปั่น เออ บรรยากาศยามแลงพี่น้องบรรยากาศดีขนาด ปั่นเขาปั่นเขาพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาโซนกันเรื่อยๆว่าจะได้ได้วะเนาะ ว้าว ไม่ใช่สิเว้าแน่วะเนาะ อ๋อ บรรยากาศตรงหน้าพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้เนาะจักกระดังแห้งนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศตรงหน้าดีขนาด แดดอ่อนๆ กันไปเรื่อยๆพี่น้อง มาลุ้นเรื่อยๆว่าเขาจะได้ยักสอบ เอาเนาะตอนนี้รถกระเพาะแล้ววันนี้ หัวโยนเก่งนายโอ้หัวนี่ เออหุ่นโดยเฉพาะมือดีพอนอนอยู่หุ่น อยู่เทิงหุ่น รถจนรับโอ้โยนเก่งได้ ไปมาดุนไปเรื่อยๆว่าสิได้จักสอบพี่น้องสิฮอดร้อยอยู่เนาะ อ๋อเนาะตอนนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย นี่ มาดูน้ำโซนการตอนเฮาปั่นแล้วคุณพี่น้องว่าสิได้จักสอบเนาะมาดูน้ำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาปั่นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่มาดูมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่แหละ เสียงรถกำลังขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ก็โยนเขาไปเรื่อยๆพี่น้อง ใกล้สิแล้วแน่แล้วเนาะ เนาะตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ นี่
ฮะ
ไรเท่าไรผู้มัด
ฮะ ผู้มัดบ่
โดย
ก็ตัวร้ายๆบ่ได้นับ
บ่ได้นับบ่ได้
บ่ได้
ขาดบาประมาณร้อยป้ายพี่น้อง วนเยอะแยะ ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วเนาะพี่เนาะนี่แก้วเนาะโอ้โหเนี่ยเนาะนี่ซูมไปเบิ่ง
เดี๋ยวสิพาท้ายแม่กูให้แม่กูสูบยา
ใกล้สิแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวตอนเดียวมานับน้ำกัน
เดี๋ยวตอนใส่หงสีเขาจะค่อยนับ
เอาเนาะตอนนี้เขากับปั้นแล้วแล้วพี่น้อง นี่ บรรยากาศสรุปได้ ลอยป้ายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิแบกขึ้นดาว
ฮะ จ้ามาหา
นี่ อะไรเยอะแยะพี่น้องเอ้ย เอาก่อนพี่น้อง นี่เจ้าของหน้าสู้ไม่เบิ่งอีกเห็นว่าขาดตอกอยู่พุ่น
เขาจะขึ้นดาวว่าจะเมื่อเบิ่งงัวเบิ่งควายแหละ
ทีมงานผู้อธิบาล เนาะตอนนี้ก็แล้วเลยนี่ผู้ว่าว่านางสู้กัน เมื่อยพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็มีสนีเนาะนี่ ผู้ว่าไทยบาท ในบรรยากาศ แล้วผู้ที่คำพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็มีสำนีเป็นจะได้กับฝากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน บ้านนาเลยพี่น้องเพราะมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บรรยากาศ เฟื่องขึ้นลงห่ำเลยพี่น้องเอ้ย ไปคลิปนี้ก็สิมีสำนีพี่น้อง มีบอลเก็บเขาเนาะ ไป